แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยว่าเครดิตทางการเงินเขาอาจจะกู้ไม่ผ่าน
ใช่
เผอิญคุณมะเหมี่ยวเนี่ยเครดิตถึงเขาจึงมาบอกคุณมะเหมี่ยวไปทำอะไรครับ
ใช่ ก็ให้ซื้อรถในชื่อเหมียวแทนทำสินเชื่อ
ก็คือเบื้องต้นก็คือ คุณมะเหมี่ยวไปซื้อรถเบนซ์ราคามา4 ล้านกว่าบาท ให้กับคนคัน
ใช่ค่ะ
โดยใช้ชื่อของคุณมะเหมี่ยว
อือฮึ
เป็นคนทำสัญญาเช่าซื้อ
ใช่ค่ะ
โอเคตอนซื้อนี่ใช่เพราะอย่างนั้นเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่มีเรื่องกันแหละเพราะว่าเห็นไหมครับว่ารถเนี่ยคนที่ซื้อ คนที่อยากได้จริงๆก็คือคุณตัวการแต่คุณมะเหมี่ยวเนี่ย เป็นแค่คนที่ไปซื้อลงชื่อในสัญญาเช่าซื้อแทน
ถูกค่ะ
แล้วตอนซื้อนี่มีการช่วยออกเงินไปไหมตอนนั้นเขายืมเงินอะไรเราไหม
ก็เนื่องจากเป็นคนสนิทนะคะก็เลย ให้ช่วยดาวแล้วกัน เอาเงินดาวไป
ก็ช่วยออกเงินดาวไปบางส่วน
ค่ะ
คือตอนนั้นก็เป็นตัวแทนเนี่ยช่วยออกเงินดาวให้เขาไปบางส่วน
ใช่
แล้วก็พอได้รถแล้วเนี่ยใครเป็นคนใช้รถคันนี้ครับ
ก็ทางคนสนิทเป็นคนใช้ค่ะ
ทางคนสนิทเป็นคนใช้นะ
ค่ะ
แล้วช่วงที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดเขา ชื่อในสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นชื่อของคุณมะเหมี่ยว
ค่ะ
พอ เขาส่งไม่ทันเนี่ยใครเป็นคนจ่ายค่ารถแทนเขาไปก่อน
เขาส่งไม่ทันก็เราจ่ายค่ะ
ก็เราต้องจ่ายเพราะอะไรเราต้องจ่ายรู้ไหมเพราะเราผู้สัญญา
เพราะว่าเป็นใช่เป็นเครดิตของเรา
ก็เราก็จ่ายให้เขาไปอีก15 ครั้ง
อืม
ก็
15 ครั้งค่ะ
ตอนนั้นคนสนิทบอกว่าเดี๋ยวโอนรถจะเคลียร์ให้ทีเดียว
เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวก็ว่ากัน ก็คือเห็นไหมครับว่าพอเป็นตัวแทนแล้วเป็นตัวแทนที่ใจถึงด้วย
ใช่สายเปย์
สายเปย์ <laughs> โอเคแล้วคราวเนี้ยรถมันซื้อเมื่อปี61แล้วอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ก็ เริ่มไม่ผ่อน ทางคนสนิทเขาเริ่มไม่ผ่อน
เริ่มไม่ผ่อน
เริ่มเว้น วรรค2 เดือนบ้าง ทีนี้เนี่ยทางเบนซ์เขาก็เริ่มโทรตาม
เวลาเขาโทรตามกับคุณมะเหมี่ยว
ใช่
พอโทรตามแล้วสรุปว่าแกว่าเราก็หนักนะเราก็ไม่ได้จ่ายแทนแล้วล่ะ
ใช่ใช่
เพราะคุณใช้อยู่
ใช่
สุดท้ายก็คือรถคันนี้ก็ได้ถูกบริษัทเบนซ์เนี่ย
ยืด
ยึดไป
อืม
พอยึดไปแล้วเนี่ยความเริ่มเดือดร้อนเนี่ยมันเริ่มมาหาคุณมะเหมี่ยวเยอะขึ้นแล้ว
ใช่
เพราะว่าบริษัทเบนซ์ยึดไปแล้วเขาแจ้งคุณมะเหมี่ยวว่าไง
คือทาง ก็ถ้าไม่มาปิดภายใน7 วันจะประมูลรถแล้วก็กลับมาฟ้องเรา
ก็คือเวลาเอารถเนี่ยนะครับตามสัญญาเช่าซื้อนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเตือนทุกคนว่าการที่ผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาเอารถออกประมูลเนี่ยคุณไม่รอดโดนฟ้องนะถ้าเขาได้เงินไม่พอชำระหนี้ค่ารถที่ค้างชำระ
อืม
คราวเนี้ย เขาแจ้งกับคุณมะเหมี่ยวแล้วว่าถ้าบริษัทเบนซ์เนี่ยถ้าเบนซ์ลิสซิ่งเนี่ยถ้าเขารถออกประมูลแล้วเขาได้เงินไม่พอเขาจะฟ้องคุณมะเหมี่ยว
ใช่ค่ะ
ให้ไปปิดภายใน7 วัน
ใช่
นี่แหละครับคือปัญหาแล้วเพราะว่า
7 วันเร็วมาก
เร็วมากและคุณมะเหมี่ยวก็ต้องบอกว่าทำงานในฐานะที่จะเสียเครดิตทางการเงินไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นปัญหาของเราแล้วล่ะทีนี้
อืม
สรุปว่า เอาแล้วคุณมะเหมี่ยวพอบริษัทเบนซ์แจ้งมามันดำเนินการยังไง
ก็ ตอนแรกก็ พยายามขอผ่อนผันนู่นนั่นนี่ซึ่งเขาก็ไม่ให้ ก็เลยต้องรีบเอาเงินไปปิด
ก็บอกยอดได้ครับว่าโดนไปเท่าไหร่ก็ประมาณ 3 2 3 3ละ2 ล้านกว่าบาท
ก็ ทั้งหมด ทั้งหมด3 ล้านกว่าบาทค่ะ
ก็คือที่เราปิดไปเนี่ยก็คือรวมยอดรวมอะไร เอาว่า คุณมะเหมี่ยวเดือดร้อนเพราะว่าพอรถเบนซ์คันนี้โดนยึดก็ต้องไปปิดยอดแล้วก็ไอ้เงินที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ย ก็คือว่าเป็นยอดประมาณ3,500,000 บาท
ใช่ทั้งหมด
พอเรามาคุณมะเหมี่ยวไปปิดยอดกับเบนซ์ลิสซิ่งแล้วคุณมะเหมี่ยวได้อะไรกลับมา
ก็ได้รถ <laughs> ได้รถเบนซ์ในราคาแพงมาก
ก็พอคุณมะเหมี่ยวได้รถเบนซ์กลับมาเนี่ยแหละ
<laughs> ค่ะ
แล้วมันพอคุณมะเหมี่ยวก็เลยคิดว่ารถเบนซ์คันนี้ มันเป็นของใครมันเป็นปัญหาใครที่ก่อให้ขึ้นคุณมะเหมี่ยว
ก็ของคนสนิทของเราอะค่ะ
ของคนสนิท
ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวได้บอกให้เขาเนี่ยมาใช้เงินแล้วรถไปหรือยัง
ก็
มี
บอกค่ะบอก
บอกนะ
ตั้งแต่แรกๆว่ามาเคลียร์รถไป
มาเคลียร์รถไป
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เสียเงินไปเนี่ย3.5 ล้าน
ใช่ค่ะ
ก็คือตัวเนี้ยคุณมะเหมี่ยวก็เริ่มเข้ามาหาผมตั้งแต่เริ่มเบนซ์เริ่มโดนโนติสจากบริษัทเบนซ์คุณมะเหมี่ยวก็ได้ ก้าวเข้ามาที่จะมาเป็นลูกความผม